ครับในส่วนตรงนี้ต้องนำเรียนอย่างนี้ครับจริงๆแล้วคือ Thailand Biennale นะครับปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ย สิ่งที่ Phuket เป็นเจ้าภาพเนี่ยครับสิ่งที่ได้ในเบื้องต้นในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวอันนี้แน่นอนอยู่แล้วครับเพราะว่าการจัดงานระยะเวลา สี่ห้า เดือนเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยครับ คือการสร้างงานของนัก นักศิลปินนะครับการสร้างงานของศิลปะในท้องที่ นะครับเป็นศิลปะที่มีการสร้างแบบร่วมสมัยนะครับเพราะฉะนั้นทั้งเด็กและเยาวชนนะครับที่เราต้องสร้างการรับรู้นะครับอย่างน้อยองค์ความรู้ในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมอันนี้เด็กเยาวชนได้เรียนรู้นะครับประการที่สองในเรื่องของรายได้รายได้เมื่อนักท่องเที่ยวหรือว่าศิลปินต่างชาติมาสร้างงานเป็นระยะเวลานานนะครับเขาก็มาอยู่ในประเทศไทยเป็นเวลานานมาอยู่ใน Phuket เป็นระยะเวลานานเนี่ยตรงนี้ก็เป็นส่วนที่ส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับตามเข้ามานะครับมาเที่ยวที่ Phuket มากขึ้นนะครับเป็นการสร้างการท่องเที่ยวครบวงจรนะครับโดยนำทุนทางวัฒนธรรมนะครับที่เรามีอยู่แล้วในพื้นที่ของ Phuket เนี่ยครับมาประกาศให้ชาวโลกได้รับรู้ว่า Phuket เรามีดีหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของศิลปะเรื่องของวัฒนธรรมหรือเรื่องของการท่องเที่ยว Gastronomy ในเรื่องของอาหารต่างๆซึ่งสิ่งเหล่านี้เราสามารถที่นำมาผนวกกับการจัดงาน Thailand Biennale ในครั้งนี้ได้เป็นอย่างดีครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาว Phuket ถามว่าพี่น้องชาว Phuket เนี่ยจะได้อะไร อย่างน้อยๆตรงนี้ระดับพื้นฐานเนี่ยพี่น้องได้แน่นอนครับก็เรื่องการสร้างงานอย่างน้อยต่อวันเราสร้างงานห้าเดือนให้กับพี่น้อง ชุมชนในพื้นที่นะครับที่ผลงานไปตั้งอยู่ในพื้นที่นั้นๆชิ้นงานไปตั้งอยู่ในพื้นที่นั้นๆมีการจ้างงานจ้างรปภจ้างนักศึกษาในการนำชมนำเที่ยวเนี่ยครับอย่างน้อย มีวงเงินไม่ต่ำกว่าสิบล้านถึงยี่สิบล้านในเรื่องของการจ้างแรงงานเด็กและเยาวชนนะครับเราจะเห็นได้ว่าที่เชียงรายเนี่ยเขาจ้างต่อหัวต่อวันเนี่ยวันละห้าร้อยบาทนะครับแต่พาเมเลียนต่างๆหรือว่าสถานที่ที่ชิ้นนั้นตั้งอยู่เนี่ย วันหนึ่งนะครับและมีคนเข้าไปชมนะครับแล้วก็มีนักท่องเที่ยวต่างๆเข้าไปชมเนี่ยแต่รายได้ที่ภาครัฐนะครับเป็นผู้ที่จ้าง แรงงานให้กับนักศึกษานะครับเป็นผู้นำชมหรือว่าเป็นมัคคุเทศก์นำชมในเรื่องของศิลปวัฒนธรรมทั้งของชาวไทยเองนะครับและหรือของศิลปินต่างประเทศเนี่ย วันหนึ่งนะครับ เป็นรายได้ไม่ต่ำกว่านะครับผมว่าอย่างน้อยเป็นหลักแสนนะครับเป็นหลักแสนที่เกี่ยวกับเรื่องของการจ้างงานคนในพื้นที่จริงๆจ้างงานให้กับเด็กและเยาวชนในพื้นที่นะครับอย่างน้อยอีกรูปแบบหนึ่งก็คือเรื่องของมหาลัยนะครับมหาลัยที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดเนี่ยตัวนี้ก็เป็นส่วนที่ส่งเสริมนะครับสนับสนุนในเรื่องขององค์ความรู้ในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยให้กับนักท่องเที่ยวได้เป็นอย่างดียิ่งครับผมครับ